มีของเล่นไว้ให้บริการด้วยนะคะ เชือกฟางผูกเข้าไป ไม่งั้นจิกขนกันนะคะ พวกร้ายๆเนี่ย ยิ่งอยู่เยอะ ยิ่งจิกขนกัน รอบนี้น่าจะปลอดภัย ไม่มีอะไรจะจิกก็เล็มฟางไป เล็มเชือกฟางไป อยู่ด้วยอาการสงบนะคะ ดูสิ ชอบจังเลย